กราบสวัสดีนะครับวันนี้ก็มาเจอกับผมซ่องสุขจันตา jm หนึ่งสองสองอีกแล้วนะครับวันนี้ก็ผมจะพาท่านผู้ชมมา ขึ้นน้ำแข็งนะครับขึ้นน้ำแข็ง แล้วก็ออกไปส่งน้ำแข็งนะครับว่า มันใช้เวลาเท่าไรแล้วก็ต่อวันได้ส่งประมาณกี่กระสอบนะครับ อ่า เอาไปขึ้นน้ำแข็งด้วยกันเลยนะครับขึ้นน้ำแข็งเสร็จแล้วก็ออกไปส่งนะครับถ้าว่าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับสวัสดีครับไป let's go
นี่นะครับ จะน้ำแข็งขึ้นรถครับผม เพื่อเต็ม เต็มจะไปส่ง นะครับ อ่า มีวิธีเลงนะครับ อ่าอ่า เต็ม จะเอาไปส่ง ลูกค้านะครับ ตาม ตามร้านค้าต่างๆนะครับร้านค้าร้านอาหารนะครับ อ่านี่นะครับ
มีวิธีการเลงมันเลงเลงนี่นะครับ รอรู ผมอย่า ลึงเวลารอรูว่า
นี่นะครับนี่ก็เสร็จไป หนึ่งแถวแล้วนะ รูแถวที่สองนะครับ ใช้เวลาอยู่ แถวละ ประมาณสิบนาทีนะ อ่า อ่า นี่ส่วนนี้ก็เป็นน้ำแข็งก้อนนะครับน้ำแข็งก้อน อ่านี่ก็แถวสองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับ จะเป็น จะเป็นน้ำแข็ง ครับ น้ำแข็งหลอดไงนะครับ นี่ก็จะเป็นน้ำแข็งก้อนนะครับ ผม น้ำแข็งก้อนก็มีเขาใส่น้ำแข็งก้อนนะครับ แล้วก็ น้ำแข็ง หลอดเล็กครับ ผมมีน้ำแข็งหลอดเล็กโตย นะครับ อืม เรื่องน้ำแข็งก้อน ผมจะพาทุกท่านไปดู ในอำเภอเชียงดาวที่หนาวที่สุดนะครับ ที่หนาวที่สุดในอำเภอเชียงดาว เป็นที่ไหนนะครับ ที่นี่แหละครับ ที่นี่คือหนาวที่สุดนะครับ ในปัตตภีนะครับหนาวที่สุดในอำเภอเชียงดาว นี่นะครับ นะเราใส่น้ำแข็งก้อนกันก่อนนะครับอ่านี่ก็จะเป็นเครื่องม้วนนะครับม้วนน้ำแข็งนะครับเอาไปเจ๊ขวงเจ๊ครัวนะครับ นะครับ อ่านี่นะครับ นี่นะครับ เต็มที่จะเอาไปส่งนะครับ <laughs> นี่นะครับ นี่ก็ น้ำแข็งโม่นะครับ รถเต็มจะออก ทั้งหมดมีหกคันนะครับ เต็มส่ง ส่วนนี้ก็ลูกกระจอบนะครับ
เลี้ยงน้ำแข็งโม่ก่อน ก่อนจะออก ใกล้ใกล้จะถึงเวลาออกส่งแล้วครับ ต้องรีบเร่งมือละ เร่งมือละ นะครับ แล้วเราดูตอนออกส่งกันได้นะครับ
เรียบร้อยครับ รอส่ง เสร็จแล้ว ก็กำลังจะไป นะครับ ห้าโมงเช้าห้าถ้าห้าโมงเกินนี่ไปแล้วครับไปชงกาแฟก่อนนะครับ อืม ต้องจิบกาแฟตอนเช้านะครับ อืม โอ้โห กาแฟสดเท่านั้น ที่จะได้ใจฉัน
ไปตัวกันนะครับส่งน้ำแข็งตัวกันนะครับ
เย็บวันนี้กี่แกนครับผม ครับผม
ครับเมื่อวานใส่ครับผม สองครับ ขอบคุณครับผม อ่า อันนี้ก็จะเป็นขาหมูพรเพนนะครับ อยู่ถนนเชียงดาวถัง ขาหมูพรเพนสาขาหนึ่งนะครับ
นี่ก็เริ่มเป่งมากำน้อยแล้วครับ นะครับ ลูกจากในมุมในเชียงดาวออกมาเดี๋ยวลงไปเชียงใหม่ ร้านขาหมู พรเพน สาขาสองนะครับ น้ำแข็งก็เริ่มเริ่มลดแล้วครับ เริ่มลดน้อยแล้วครับ เรารอดูตอนมันสว่างแหมน้อยนะครับพอดีว่ามันไม่ค่อยเห็นนะครับ มันไม่ค่อย ภาพมันไม่ค่อยชัดนะครับ นี่ก็เริ่มสว่างมาอีกนิดนึงแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นโซน คล้ายๆรีสอร์ทนะครับ ส่งน้ำแข็ง เสร็จแล้ว กำลังจะเดินทางออกไปอันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้าน ทุ่งกาลานะครับทุ่งกาลา ครับ อย่าอย่า นะครับ รถหนัก รีบไม่ได้ รถมันหนักมันดิบมาได้ นะครับ เป็นซอย หนักหนาสาหัส หมอกลงหนักขนาด เราจะเดินทางไปหมู่บ้านป่าบงนะครับ นี่นะครับน้ำแข็ง <laughs> เรา ไปดูตอนที่เราไปถึงหมู่บ้านป่าบงนะครับ ตอนนี้ก็ถึงที่ลงน้ำแข็ง หลอดตั้งใดครับพี่ค่ะ หลอดหนึ่ง นี่นะครับ เฮีย จะเอาแกนโน้นนะครับจะเอาแกนโน้นลงมาโอ้โห โคตรยาก เอาหลอดน้อยตั้งนี่เลยเนาะพี่เนาะ หมดได้มาเลยเนาะ
หมดสองนาทีนะ เที่ยงกันครับ ร้อยสามครบแล้วครับผม จบไปอีกหนึ่งล้านนะครับ สี่กระสอบ สี่แก่นกันละยี่สิบบาท เพราะยังไง เพราะอะไร ผมถึงทำแบบนี้ครับเวลาไปฟาดเต็นท์มันเปียกมัน
ไป เอ้ย ร้านนี้ก็ได้สี่แก่นครับร้อยยี่สิบบาท กระสอบละสามสิบบาทนะครับผม ได้สี่กระสอบ ไปต่อ อีกร้านค้าหนึ่งนะครับ ไปเลย ต่ออีกร้านค้าหนึ่ง นี่ครับโอ้โหหมอกลงหนักขนาดเลย หมอกลงหนักขนาดเลยครับเนี่ย ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นวัดนะครับวัด วัด อ่าที่เป็นหัวรั้วอันนี้นะครับวัดนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นต้งนะครับ ต้ง พาม จะมีงัวตัว คืออ่าฮะ โอ้โหเอ๋อี ไป ไปต่ออีกที่หนึ่งนะครับ เฮ้ย สุดยอดเลย ไป let's go ส่งน้ำแข็ง มันก็เหมือนที่ว่าง่ายๆนะครับพอดี ต้องตื่นแต่เช้าเลยนะครับต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่ มาขึ้นน้ำแข็งขึ้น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 เสร็จประมาณห้าโมง ใช้เวลาประมาณชั่วโมง เออเออเฮ้ย นะครับ ลืม แล้วก็ ส่งนะครับตั้งแต่ มันจะมีเปลี่ยนสายนะครับ สายผมนี่ก็คือ ต้องออกส่งเจ้านะครับ ออกส่งเจ้าตั้งแต่ห้าโมงเกิงเลยนะครับจนยาวไปถึง บ่ายสองเออห้าโมงเกิง ถึงสองโมงนะครับ สองโมงเมื่อวานนี้นะครับบ่ายสองนี่ครับ ลืมไปลืมร้านนี้นะครับลืม ลืมร้านนี้ เอาไม่เยอะก็เอา เอาหนึ่งกระสอบ ไป let's go อืออ่ะ นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านป่าบงนะครับ ป่าบง แอลทุกวันเลย <laughs> ส่ง ได้แอลตัว ผัก ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไฮ ไปต่อครับผม ถ้ามันยาวเกินก็ผมจะตัดแบ่งเป็นสอง อี พี นะครับ ส่งน้ำแข็งครับ เฮ้ย ชมบรรยากาศไปด้วยกันนะครับชมวิวชม ถ้า เมื่อวานถ้ามีเวลา ตอนกลางวันนะครับตอนกลางวัน ตอนเที่ยงถ้ามีเวลาก็จะขึ้นไปดังบ้านห้วยลึกนะฮะจะไป จะไปถ่ายคอนเทนต์ทางโน้นจะไป พาท่านผู้ชมที่อยู่ทางใต้ที่มามีโอกาสที่ได้ขึ้นมาแอวทางเหนือก็ มาชมในคลิปของผมนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมหมู่บ้านทางบนนะครับหมู่บ้านมุ่งนะ อะอย่างว่า ไปไม่ได้จังไงว่า ไอ้เหี้ยแค่นี้ก็ไปมาได้วะ เย็ดยสองเนาะปะเนาะ <laughs> วันนี้เช็ดผมแน่สองเกน ฮะ <laughs> อ่า สองกระสอบจ้า อืม อ่า อือหือ สองแกนหกร้อยบาทถ้วน ขอบคุณครับ อ้าว let's go ไปต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดคลิปนะครับ จะปิดคลิปแล้วนะครับ เฮ้ย ใกล้ถึงถนนใหญ่แล้วนะครับ สมมุติว่าเขาลูกถนนใหญ่เข้ามาก่อน นั่นแหละครับ ถ้าลูกถนนใหญ่เข้าอันนั้นจะถนนใหญ่นะครับ จะมีทางนู้นนะครับ ถ้า ผ่านถนนใหญ่เข้ามาทางนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านป่าบงนะครับ ถ้าเลยไปทางนู้นก็จะเข้าในตัวเมืองเชียงดาวนะครับ เย่อยู่นะแม่นอครับ ไปก่อน เลยตัดยาวเลย คลิปของผม เฮ้ย เฮ้ย นี่นะครับ ลูกในหมู่บ้านป่าบงออกมาก็จะมา ติดใส่ถนนใหญ่อย่างนี้ เนี่ยถนนใหญ่เนี่ยเนี่ยโหถ้า ถนนใหญ่นี่ก็รถก็เยอะมาก สุดยอดเลยนู่น นู่น นะครับ นี่นะครับ จะเข้าในตัวเมืองเชียงดาวในอำเภอเชียงดาวนั้น นี่ตำบลแม่น้านะครับโอ้โหสุดยอดเลย อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ผม